ถ้าอยากรักษาโรคเหงือกให้หาย และมีประสิทธิภาพในการรักษา จงตั้งใจฟัง วิเคราะห์ การวินิจฉัย และก็การเรียนรู้การแปรงฟันที่ดีจากแพทย์ โดยเฉพาะในครั้งแรกที่ได้พบแพทย์นะคะ เวลาที่ตัวหมอตรวจคนไข้ โดยเฉพาะในครั้งแรกที่เจอกันเนี่ย ถ้าเกิดใครมาหาหมอเนี่ยจะรู้เลยว่าครั้งแรกหมอให้ความสำคัญกับ 1. คนไข้เป็นอะไรมา แล้ว 2. คนไข้ต้องการรักษาอะไรจากเรา และ 3. ปัจจุบันคนไข้มีพฤติกรรมการเข้าใจการดูแลรักษาช่องปากยังไงบ้าง โดยส่วนใหญ่เนี่ยหมอก็จะพูดคุยกับคนไข้ก่อน หลังจากนั้นก็จะตรวจในช่องปาก แล้วก็วิเคราะห์ว่าสาเหตุที่คุณเกิดแบบนี้เพราะอะไร หลังจากนั้นก็จะอธิบายขั้นตอนการรักษา และโดยเฉพาะหมอเองก็จะให้ความสำคัญกับการสอนแปรงฟัน ซึ่งเวลาที่หมอสอนแปรงฟันมันก็จะมีหลากหลายอะค่ะ บางคนก็จะแบบโอ้ยขอบคุณมากเลยไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนรู้สึกดี แล้วก็ ขำตัวเองว่าอายุขนาดนี้แล้วยังไม่รู้วิธีการดูแลช่องปากที่ถูกต้อง แต่ก็มีบางคนที่ก็จะบอกว่าอะไรกันมาแค่ครั้งแรกมาตั้งไกลไม่รักษาเลยเหรอ หมอจะบอกว่าคนไข้กลุ่มที่2เนี่ยต้องตั้งใจฟังเลยนะคะ เพราะเคสตัวอย่างเคสเนี้ยเป็นเคสที่ดีมากๆ คนไข้เป็นหญิงสาวอายุประมาณ 30 ต้นๆหมอจำแน่นอนไม่ได้ มาด้วยการเหงือกบวมหนักมาก แล้วก็ปวด ได้ไปหาทันตแพทย์เพื่อที่จะทำการรักษา โดยพบกับหมอเหงือก หมอเหงือกบอกว่าหลายตำแหน่งเนี่ยมันบวมมากๆเลย อย่าเพิ่งทำการรักษาเนาะทำการรักษาบนขวาก่อนก็แล้วกัน คนไข้ก็ได้รับการรักษาขูดเกลา แล้ววันรุ่งขึ้นก็เดินทางมาหาหมอเลย เพราะเขารู้สึกว่าเขาปวดข้างล่าง เขาไม่ได้ปวดข้างบน แต่เขาได้รับการรักษาข้างบน ซึ่งมันยังไม่ตรงจุดที่เขาต้องการ เมื่อหมอตรวจไปหมอก็รู้สึกว่า เอ้ย เคสเนี้ยเป็นหนัก ขวาคือภาพด้านข้างนี้นะคะ บนขวา คนไข้ได้รับการขูดเกลามาแล้ว แต่ในตำแหน่งที่บวมจะเห็นว่าตรงนี้บวมฉุออกมาเลยเป็นก้อน และข้างหน้าก็เจ็บแปรงฟันก็ไม่ได้เลือดออกแล้วก็กินข้าวไม่ได้ โดยความคิดหลักการแล้วก็คือว่าเราเนี่ยควรจะทำในตำแหน่งที่คนไข้เป็น chief complaint หรือว่ามีอาการมาเป็นสำคัญ แต่เนื่องจากว่าเวลาวันนั้นก็ไม่ได้พอจริงๆ ก็ได้ทำการให้ความเข้าใจอธิบายแล้วก็วางแผน 1 2 3 ให้คนไข้ แต่ นั่นแหละค่ะสไตล์หมอหยงก็ต้องสอนแปรงฟันก่อน การสอนแปรงฟันวันนั้นคนไข้ตั้งใจมากๆเลย ตอนหมอสอนไปหมอรู้สึกดีมากๆในการสอนเคสนี้ เพราะว่าเขาฟังเขาจำแล้วเขาก็มีการซักถาม เมื่อหมอสอนแปรงฟันแล้วหมอก็นัดคนไข้มาทำการรักษา ซึ่งคนไข้เนี่ยต้องไปต่างประเทศประมาณ 2-3 อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ แล้ววันที่มาหาหมอเพื่อที่จะทำการรักษา หมอให้ดูความแตกต่างข้างบนกับข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยเป็นภาพถ่ายที่ยังไม่ได้รักษาเขาเลยนะคะ แต่เป็นวันที่นัดมาแล้วก็ได้พบว่าคนไข้แปรงฟันได้เยี่ยมมากๆ สังเกตยังไง ข้างบนเนี้ยขอบเหงือกค่อนข้างแดง แต่ข้างล่างเนี่ยขอบเหงือกค่อนข้างดูดีแล้ว เริ่มเป็นสีชมพู ซ้ายข้างล่างนี้เหงือกที่บวมๆกลับยุบสนิท และถ้ามาดูภาพด้านข้างที่บวมขนาดนี้ ก็กลับยุบโดยฝีมือของคนไข้เอง เพราะการแปรงฟันที่ถูกต้อง ส่วนภาพด้านขวาก็เช่นกัน สังเกตได้ชัดว่าข้างบนเนี่ยเหงือกแดง ถ้าเกิดมีไข้เนี่ยก็คือไข้สูงมากๆแล้ว ส่วนข้างล่างเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาการเหงือกบวมตรงเนี้ยก็ยุบเช่นกัน จากตัวอย่างข้างต้นเนี่ยหมอพอจะสรุปได้ว่า คนเราเนี่ยเวลาฟังถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเนี่ยไม่เต็มแก้ว เขาก็จะได้ของดีของใหม่ แล้วก็มีการทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ แต่กับบางคนพอหมอสอนไปใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าไม่เห็นได้รับการรักษาอะไรเลย แค่นี้เองเหรอ อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของความไม่เข้าใจ แต่ว่าเคสตัวอย่างเนี้ยก็อาจจะทำให้ทุกคนเข้าใจหมอมากขึ้นเนาะว่าการสอนแปรงฟัน การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ หลังจากนั้นก็จะต้องทำการรักษาตามกระบวนการที่หมอวางไว้ มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ กดติดตามช่องหมอหยงไว้ แล้วหมอจะมาเล่าเคสดีๆให้ฟังอีกค่ะ